อย่ากลางนะอย่ากลางเยอะ ว่าจบไม่ได้มาด้วย
เป็นไงบ้างโอเคไหมอ่ะ พวกเราโอเคป่ะ
โอเคอยู่ได้
เสียขวัญอาจารย์ ต้องหยุด
ระวังระวัง
กระตุกจิตเลยอาจารย์
ถัง10ถัง20ถัง50ถังก็ไม่ไหว เอาไม่รอดนะครับ เพราะว่ามันเป็น
แบตลิเธียม
การเผาไหม้แบบ ไฟฟ้าแบบนี้
มันเป็นแบต
เป็นแบตเตอรี่แบบไฟฟ้าเนี่ย ไม่ได้ ถ้าดับไม่ดีนะครับก็ อันนี้เป็นผลเสียเป็นเชื้อเพลิงมันเลยนะ มันเป็นผงมันเป็นอะไรไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็เมื่อวานก็เป็นเหตุการณ์จริง ได้เห็นจริงสัมผัสจริง ของจริง
ของจริง
ระเบิดจริง
<laughs>
เบิดปัง
แต่ก็ไม่อยากจะคิดนะครับก็คือ มันเกิดตรงนั้นมันโอเคถ้าเกิดตรงนี้ วันนี้อาทิตย์นี้ก็พิสูจน์ซากอัปลักษณ์ของเราแหละ
แต่ถ้ามันลามมาถึงชั้นสองมันก็มีสารเคมี
ได้เมื่อวานนะครูพยายามจะไม่ขึ้นหมายความว่าเอาถังเลยคือ พวกไอ้แผ่นสีส้มๆอ่ะ พยายามฉีดไม่ขึ้นอ่ะไม่ให้มันลามขึ้นไปอ่ะ นะสองสามคนมันก็ไม่มีใครกล้าหรอกแต่ว่าครูว่าครูทำไมอ่ะก็ต้อง
มีสารเคมีอะ พวกเคมีอะ เป็นถังๆเลยเป็นกระสอบกระสอบเลย
พยายามอัด เข้าไป
อยู่ชั้นสอง
แล้วถ้าตราบใดมันขึ้นชั้นสอง มีเพื่อนเราตายแน่นอนนะเมื่อวานก็สำลักควันอะไรเยอะใหญ่ หลายคน ไอ้ที่สำลักควันไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่ยอมลงมันมีโอกาสลงไม่ลงมันนึกว่า เล็กน้อยอ่ะนึกว่าไม่เกิดเยอะนะครับก็ เป็นอะไรที่เราเห็นเหตุการณ์แบบเนี้ย แล้วเราต้องกระตือรือร้นอ่ะตื่นตัวก่อนเข้าใจปะแต่ไม่ตื่นตูมนะครับตื่นตัวก่อน นะ ต้องเข้าไปหา ไปดูก่อนว่ามันมีอะไรมันเกิดอะไรมัน วกว่าเสียงดังอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปดูก่อนนะครับ นะก็ แป๊บเดียวนะประมาณสัก ไม่ถึง20 นาที10 กว่านาทีนะครับก็เหตุการณ์นั้นก็ โอเคก็ได้ดับเพลิงมาอะไรมาก็น่าจะจบนะก็จบแล้วนะครูพยายามอ่ะนะคือไปฉีด นะคือ ดึงเวลาให้มันนานที่สุดอะนะครับกับสิ่งที่มันเกิดอะคือรู้ว่ามันดับไม่ได้อะ ก็สามารถดึงเวลาให้นานที่สุด นะครับ ถังดับเพลิงนี่บางทีมันก็มีข้อดีบางทีก็มีข้อเสียนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องศึกษามัน ต้องเข้าใจกับมัน เข้าใจไหม เหมือนกันเนี่ยที่ครูเรียนครูสอนพวกเราแหกปากเปล่าๆก็คือเราต้องเข้าใจ เราต้องรู้ เราต้องหาวิธี ไม่ใช่ว่ารู้เรากลัวแล้ว เราไม่หาไม่ศึกษาเอาความรู้ มันก็ไม่ได้ เราก็อยู่แบบไม่มีความรู้อ่ะ เรียนจบก็ไม่มีความรู้อะไรอ่ะ เข้าใจไหมเรารู้เราศึกษา ข้อมูลเนี่ยมันทำยังไงมันเป็นยังไงมันปฏิบัติยังไงเฮ้ยแก๊สอันตรายอ่ะเมื่อวานก็เห็นเพลิงแล้วอ่ะมาอยู่นี่เห็นนี่มันยิ่งอันตรายใหญ่ผมไม่เข้าดีกว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้ผิดนะครับ เราต้องรู้เราต้องเข้าหาเราต้องมีวิธี เราต้องรู้เรียนวิธีของเขาของขบวนการทำ อันนี้คือถูกต้อง สิ่งที่เราเป็นอยู่สิ่งที่เราอยู่ในสายอาชีพแล้วก็ต่อไปด้วย นะครับ ทุกคนต้องผ่านทุกคนต้องเห็นนะครับทุกคนต้องเรียนรู้กันนะครับมันหนีไม่พ้นนะครับ นะ เฮ้ยผมไม่อยู่ผมไม่ได้เรียนรู้ผมไม่เอาหรอกความรู้แบบนี้ไม่ได้นะครับเราโตไปโตไปมันเจออยู่แล้วล่ะ เราเห็น เราต้องเรียนรู้ บอกให้ไม่ยุ่งไม่เกี่ยว แต่เราอยู่ในกลุ่มคนน่ะกลุ่มสังคมน่ะ กลุ่มใหญ่อ่ะสังคมหมู่ใหญ่อ่ะ นะครับมันหนีไม่พ้นนะครับดังนั้นเราต้องเรียนรู้ไว้ เรียนรู้เบื้องต้น เรียนรู้แบบลึก เรียนรู้แบบวิจัย เรียนรู้แบบเข้าถึงเลย ก็เลือกเอาว่าเราจะเรียนรู้แบบไหน นะครับเราเรียนช่างยนต์ นะเอกช่างยนต์ เรียนรู้ระบบช่างยนต์ เราเรียนแบบไหนอ่ะ ลึกไหม หรือพอแค่รู้หรือว่าเชี่ยวชาญ ดังนั้นนะครับ นะก็คือเนี่ยแหละของการเรียนรู้ นะรู้แบบ หลักรู้แบบวิธี นะเราจะเอาไปใช้เกิดประโยชน์ก็ได้ เอาไปเกิดโทษก็ได้ นะครับบอกตรงนะครับบอกจริงเลยนะ สมัยกูเรียนเหมือนกันแหละ นะทะเลาะกับเพื่อนมั่งกลุ่มต่างแผนกช่างมั่ง นะเฮ้ยเรียนกึ่งแล้วนี่หว่า เดี๋ยวกึ่งกระบอกปืนเลยดีกว่านี่นะเฮ้ยขนาดนี้ลูกปืนขนาดนี้อะไรนี่เดี๋ยวหลักการกระแทกเป็นแบบไหน มีชนวนมี ดินประสิวอัดแล้วและมีแรงกระแทกมีประกายไฟแล้วก็มีฐานโคกอะไรมันได้นะ หลายๆอย่าง เฮ้ยเชื่อมเฮ้ยเรียนเชื่อมมานี่หว่า เฮ้ยมีเหล็กนี่หว่าทำมีดตั้งทำอะไรโอ้มันสารพัด คืออยู่ที่เราอ่ะเราจะเอาไปทำแบบไหนทำให้เกิดประโยชน์ทำให้เกิดโทษทำเป็นอาวุธ นะครับอันนี้ก็มาบอกว่าเราจะหยิบความรู้ทักษะจะหยิบสิ่งที่เราได้เรียนเนี่ยเอาไปเกิดประโยชน์แบบไหนเกิดในสังคมเอาไปสร้างมูลค่าเอาไปสร้างอาชีพ นะเอาไปสร้าง ให้มันต่อยอดได้อะไรได้อันนี้ก็คือการเรียนรู้ของเรา แบบเราไว้เรานะครับการเรียนรู้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมีแนวคิด เป็นอะไรที่มีไอเดียที่มากกว่าครูบอกก่อนนะครับบอกตรงเลย เพราะอะไรเพราะเราอยู่ในโลก โซเชียลโลกที่ไม่ได้อยู่ในห้อง นะเราสามารถไปดูคลิปดูจากเพื่อนดูจากหลายๆที่หลายๆอย่าง บอกเอ้ย แล้วอาจารย์ไม่ได้ดูเหรอครูก็ดูครับแต่ครูดูไม่เยอะครูดูไม่เท่าเรา เรามีเวลาเยอะกว่าเราเปิดโลกกว้างกว่าครู นะครูวันๆก็ได้ทำอะไรให้ความรู้ให้ข้อมูลให้หลักการวิธีอย่างนี้น่ะแต่เราก็ไปเรียนวิชาอื่นทำข้อมูลหาเรื่องยังไง นะครับดังนั้น เราก็อาศัยความที่เรา รู้ความที่เราเปิดโลกประสบการณ์เนี่ยนะก็มาต่อยอดได้ งานนี้ก็ มาคุยมาอธิบาย มาให้รู้จักการเตรียมตัว รู้จักการวางแผนรู้จักการคิด ว่าเราต้องทำอะไร ไม่ประมาทครับต้องมีสติ นะครับต้องมีแนวคิด ต้องไม่ตระหนกต้องไม่ตื่นไม่ต้องไม่ตระหนก นะครับต้องคิด ตามอง หัวคิดครูบอกแล้วตามองหัวคิด นะครับมองคิด แล้วก็ลงมือปฏิบัติ พูดได้อธิบายได้นะถ้าไม่เข้าใจหรืออะไรได้ นะครับแต่การพูดเนี่ยก็คือการพูดนี่คือการรับรู้การได้รู้ ที่เรา ไม่รู้ เข้าใจป่ะ อันนี้คือเราพูดได้สงสัยให้พูด นะครับดูเยอะๆคิดเยอะๆแล้วพูดกลางๆอันนี้คือการเรียนรู้ ถ้าเป็นการให้ความรู้ พูดเยอะๆดูเยอะๆพูดเยอะๆคิดเยอะๆอันนี้คือเยอะหมดเลย นะครับแต่เราก็คือของเราดูเยอะๆคิดเยอะๆพูดกลางๆแล้วก็ลงมือปฏิบัติเยอะๆอันนี้คือการเรียนรู้แบบเรา เข้าใจป่ะ ดังนั้นนะครับดังนั้นเช้าๆเนี่ยนะครูก็ให้ข้อคิดแบบนี้แหละนะครับก็ ลองไปฝึกลองไปปฏิบัติดู นะครับเพราะว่า ถามว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์ไม่ลงมือเช็คชื่อทำงานเลย มันทำได้ ครูไม่เรียนก็ได้เนี่ย ให้เราเรียนรู้ ในที่เนี้ย มันเรียนรู้ถ้าเราใจมาแล้วมันเรียนรู้แป๊บเดียวมันเข้าใจเลยอะ ไม่ต้องทำมากไม่ต้องอะไรมาก เพียงแต่เรารู้ปฏิบัติแนวคิดที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำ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 คือมันไม่รู้อ่ะเฮ้ยอันนี้มันยังไงมันทำยังไง ทำถูกไหมคือไปเรียนรู้เองไม่ได้ ไม่งั้นเขาก็ไม่มาเป็นครูหรอกไม่งั้นเขาไม่มา เป็น อย่างอื่นหรอกเป็นนักปราชญ์เป็นพระเป็นอะไรหรอก ก็คือผู้รู้ไง ต้องรู้ก่อน คนรู้แล้วก็ต้องมาบอกต่อ ต้องสอนต่อต้องอธิบายต่อต้องไปต่อยอดกับผู้ที่ไม่รู้ นะครับอันนี้ ก็ มาคุยมาอธิบายก่อน ครูไม่ได้พูดเองนะไอ้ที่ครูพูดเปล่าๆหลายๆสัปดาห์เนี่ย ก็อาจารย์ครูแหละเขาก็บอกครู นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยอาจารย์ละพินมโนไปเองไม่ใช่นะ ครูเขาบอกครูแต่ครูมันสองเด้งไง ครูโดนสอนจากครูจากอาจารย์ของครู แล้วครูโดนสอนจากครูอยู่วัดอ่ะเข้าใจปะสองเด้งไงก็พระเขาก็สอนเฮ้ยมึงต้องมีสมาธิ ต้องมีแนวคิดนะ ครูก็เลยเป็นอะไรที่ รับรู้แบบเต็มๆไง นะก็เลยมาบอกเราได้เต็มปากเลยว่าเฮ้ยมันแบบนี้นะมันจริงนะ มันแบบนี้นะโอเคนะเนี่ยแหละครับก็คือโดยการ ปลูกฝังนะครับปลูกฝังนะครับอันนี้ก็ประสบการณ์ดีๆนะครับก็ มาให้เราได้รู้ได้คิดแล้วก็ไม่ตื่นตระหนกแล้วก็ มีสตินะก่อนที่เราจะทำอะไรสักอย่างนะครับโอเคนะครับเราอยู่กันไม่เท่าไหร่หรอกปีกว่าๆเดี๋ยวก็ไปละ นะปีหน้าแล้วก็ เกือบจะแยกย้ายแล้ว นะโปรเจกต์เราก็จบแล้วแยกย้ายกันแล้วนะครับ ก็สิ่งดีๆสิ่งในที่พวกนี้ เราก็ต้องเก็บไว้ เราก็ต้องต่อยอด เราก็ต้องไม่ลืมกัน นะครับเราก็ต้องอยู่ด้วยกัน นะครับไปจนจบจนตลอดแหละครับอันนี้ก็ มาคุยมาอธิบายให้พวกเราได้เข้าใจกันนะครับ หลายๆอย่างนะครับครูก็พยายามมองแต่ครู มองอย่างเดียว มือครูสองมือสองขา หัวเดียวมันไม่สำเร็จหรอกครับก็ต้องอาศัยพวกเราแหละนะครับช่วยเหลือครูด้วย นะช่วยเหลือ ช่วยมอง ช่วยดูช่วยหยิบช่วยจับอะไรเนี่ย ว่าเฮ้ยอันนี้ดีไหมอันนี้โอเคไหม อันนี้แหละครับก็ต้องพึ่งเราอะนะครับอันนี้ก็ ต้องเป็นหูเป็นตาให้ครูด้วย ในช็อปก็ดี ในวิไลก็ดีนะครับหรือแนวคิดใหม่ๆข้างนอกมาก็ดี นะเราต้อง ต้องคุยต้องมาปรึกษาบอกอาจารย์โอเคไหมครับ อาจารย์อย่างนี้ได้นะครับอาจารย์ผมว่าอย่างนี้ดีกว่าเหมาะกว่าสวยกว่าดีกว่า ผมว่าผมได้ความรู้มากกว่าอย่างนี้ก็มาคุยกันมาบอกกัน นะครับความรู้มันไม่จบกันในห้องความรู้มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยได้ลงมือปฏิบัติแล้วเสร็จแล้วจบตรงนั้นเลยไม่ใช่นะครับ มันสามารถที่จะไปต่อยอดมันสามารถที่จะไปเป็นอย่างอื่นได้ นะครับวันนี้ก็ มารู้มาเรียนรู้มาดู นะมาให้แนวคิดมาเข้าใจกันตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่จะโอเคกว่านะครับ โอเคนะครับ วันนี้มี2กลุ่มใช่ไหมของเราอ่ะ2ห้องสองกลุ่มใช่ไหมครับ ก็วันนี้นะครับนะก็คือกลุ่มที่เรียนกับอาจารย์ต้อนะครับ ก็เดี๋ยว ไปพักผ่อนดูคลิปวิดีโอแล้วก็เดี๋ยวไปเขียน ในใบงานอ่ะ นะว่าศึกษาดูคลิปวิดีโออะไรอาจารย์ต้อวันนี้เขาลาเขามีธุระด่วนไปต่างพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูคลิปเกี่ยวกับประวัติของงานเชื่อมเดี๋ยวครูส่งให้นั่นให้แล้วก็เราก็ดูเสร็จปุ๊บ เราก็ไปโน้ต ในใบงาน
หน้าที่เท่าไหร่คะ
โน้ตเป็นใบงานเอาใบงาน
กล้องขอเล่มเชื่อมหน่อย
เล่มใบงานเนี่ย ส่วนที่เรียนกับครูก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ มาถ่ายวิดีโอด้วยอะไรด้วยก็ทำงานไปด้วยก็น่าจะใช้เวลา ตามปกติแหละนะเราจะไม่เรียนไม่อะไรก็ ไม่ได้นะเรามาตรงนี้แล้วมันก็ต้องไปด้วยกันอันนี้อาจารย์เขาติดธุระยังด่วนเลย ก็เลยบอกครู
ไม่ได้ทำเลย
หน้าคำนำ ตัวที
อ๋อ
เปิดหน้าคำนำเดี๋ยวกลุ่
ไม่ได้มา
มหนึ่งใช่ไหม เขียนว่า วิชางานเชื่อมโลหะแผ่น อย่างเงี้ยนะงานเชื่อมและโลหะแผ่น แล้วก็ดอกจัน มันอีกเป็นแถวนะ ศึกษาดูคลิปวิดีโอ ศึกษาดูคลิปวิดีโอ เดี๋ยวครูจะส่งไปว่า คลิปอะไรเดี๋ยว
อันนี้กูรู้ไม่ใช่ว่าต้องเป็นคน
ศึกษาดูคลิปแล้วก็ เหมือนเดิมเหมือนทั้งเราที่ครูส่งอ่ะแล้วก็ไปคอมเมนต์ เสร็จแล้วก็แคป ไปที่คอมเมนต์อ่ะเข้าใจป่ะ
อ่ะ
แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลเราแล้วก็มาทำอัลบั้มลงไลน์ทำอัลบั้มของเรา
เอากลุ่มหนึ่งเหรอ แค่หนึ่ง
ของเราดูงานเชื่อมแก๊สยังดูแล้วไหม
งานเชื่อมแก๊ส
ดูยังของห้องหนึ่งอะห้องหนึ่งดูยัง
ไม่ต้องเยอะ
ไอ้กลุ่มหนึ่งอะ
ยังวะ
งานเชื่อมแก๊สอะเพราะว่ามันออกข้อสอบ ไอ้ที่ไอ้รูปเหลืองๆกูเนี่ยดูยัง เนี้ย เดี๋ยวกูส่งไลน์ให้ดู ทักหากูหน่อย ทักกลุ่มนะ
ค่ะ
เลยแล้ว ไม่เลยแล้ว
ทักแล้วค่ะ
นี่เรากลุ่มนะ
โหจริงๆเลย กูรับเลย
งง
มันมีสองคลิปนะเดี๋ยว
น่าจะยังไม่ได้ดูอาจารย์
งานเชื่อมแก๊สมันมีสองคลิป
มีแค่ เชื่อมไฟฟ้า
มีแต่เชื่อมไฟฟ้าใช่ปะ แต่งานเชื่อมแก๊สอะมันมีสองคลิป เดี๋ยวก็เป็นทำสองอัลบั้ม อันนี้ไปก่อน อันนี้ ก็อัลบั้มที่หนึ่ง แล้วเราแคปคอมเมนต์แล้วก็แคปเดี๋ยวไปนั่ง แถวไหนเดี๋ยวตอนท้าย
นั่งแถวนี้นะ
อยู่ แถวนี้ได้ป่ะ
แถวนี้สาราแถวเนี้ย
ศาลาเนี่ย เนี่ยสองงานประมาณ20 กว่านาทีอะ ได้ไหมครับ
ได้
แล้วก็เดี๋ยว กูเช็คชื่ออันนี้ก่อน อันนี้นะเดี๋ยวกูเขียนให้ แล้วก็เดี๋ยวไปเป็นตัวอย่าง
นี่ไอดอลผมนี่ว่า ไอดอลผมว่า แกไม่ทิ้งเลย แกไม่แบบนี้มาก
สึก
พี่ดู
ไหนวะ
พี่
วิดีโอ คลิป
ผมดีก็ไม่ได้เลยพี่
ข้าวก่อนนะ
เรื่องคน
อันนี้
ดิบดีสุดแล้วเพื่อน เยี่ยมแบบเละเลย
หนึ่งทำเป็นสองอัลบั้มนะ อัลบั้มที่หนึ่ง สาธิตวิธีการปรับเปลวเชื่อมแก๊ส อันที่สองก็คือตอนหนึ่งกับตอนสองมัน มีตอนหนึ่งกับตอนสอง สาธิต การปรับ เปลว งาน เชื่อมแก๊ส
คลิปแรกก็คือตอนหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ตอนที่หนึ่ง แล้วก็สอง
ใช้เทคโนโลยี
เหมือนกัน สาธิตการ ปรับ เปลว
ปลาร้าปลาร้า
งานเชื่อมแก๊สตอนสอง เพราะว่าครูก็ทำไปอย่างเงี้ยแหละเพราะว่า ถ้ามันไม่ดีขึ้นหรือหมายความว่าคลิปอันนั้นมันข้อมูลยังไม่ครบครูก็ทำเป็นตอน2ตอน3ตอน4ไปเรื่อย เข้าใจป่ะอันนี้คือปรับเปลวอย่างเดียวมันมีการหลอมละลายเนี่ยลวดเชื่อมอ่ะ มีการหลอมละลาย มีการ สร้างบ่อหลอมละลายมีการเติมแนวมีการเชื่อมแก๊สแบบต่อชน เชื่อมแก๊สแบบต่อตัวทีเชื่อมแก๊สแบบขนานนอนเชื่อมแก๊สแบบเหนือศีรษะ เข้าใจป่ะการเชื่อมแก๊สแบบเหล็กบางเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันมีเยอะนะครูก็เลยบอกเคยบอกกับเราแล้วแหละว่ามันไม่จบนะครูก็เลยทำช่องทำวิดีโอมาเนี่ยแหละนะ เดี๋ยว กลุ่ม หนึ่งเดี๋ยวทำแบบนี้นะครับทุกคนต้องทำแบบนี้นะ ถ้าใครไม่ทำครูไม่ตรวจไม่เช็คชื่อนะครับ
เออ หนังสือคู่มือ
นี่จ่ายครับ
อาจารย์คะ
ที่อาจารย์อยู่บนโต๊ะไปเอามา
ใช่
อาจารย์
ต้องไปเอา
แล้วก็ไปเอามาแล้วก็มาทำมาเขียนอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ่ายเลย อัดลงเลย
เดี๋ยวถ่ายส่ง
หน้านี้แหละ แล้วก็ เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวครูเซ็นกำกับไปว่าเราได้มาเรียนวันนี้ทำอะไรบ้างตรงนี้ เป็นคะแนนนะ เดี๋ยวครูก็เอาอันเนี้ย ไปติดให้อาจารย์ต้อด้วย แล้วลงชื่อนามสกุลรหัสไป นะครับ โอเคมีใครสอบถามเพิ่มเติมอะไรไหมครับกลุ่มหนึ่ง